สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับปรัชญาชีวิตนะครับ แล้วก็พูดเรื่องที่คิดว่าบางคนน่าจะสนใจ หรือบางคนอาจจะคิดอยู่ แต่ว่าไม่รู้จะไปพูดกับใคร ไม่รู้จะไปถามใคร ไม่รู้จะไปหาอ่านที่ไหนนะครับ ธีมของวันนี้ก็จะเป็นเรื่องปรัชญาชีวิต แล้วก็การหาคำตอบ ของชีวิตนะครับ ฟังดูเหมือนเป็นคำคำถามหรือเป็นหัวข้อที่ยิ่งใหญ่เนาะ แต่ว่า ก็จะพูด สบายๆนะครับ ก็จะพูดเรื่องนี้เรื่องนี้ไปเรื่อยๆ เท่าที่คิดออก จริงๆมันมีเรื่องเยอะแยะมากมายที่อยู่ในหัวตอนนี้นะครับ ที่อยากจะพูด จริงๆแต่ละเรื่องเนี่ยทำคลิปได้เยอะแยะเลย แล้วก็พูดได้เป็นชั่วโมงเลย จริงๆมันควรจะมี คนมาคุยด้วยมากกว่านะครับ แล้วก็ใช้การถามตอบถามตอบอย่างเงี้ยมันจะได้สนุกกว่า ดีกว่าที่ผมจะพูดพูดคุยคนเดียวนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็อยากจะพูดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ให้น้องๆ หรืออาจจะเป็นเพื่อนๆ หรืออาจจะเป็นลูกศิษย์เก่าๆเนี่ยได้ฟัง คือไม่ได้ทำคลิปนี้นานแล้ว น่าจะน่าจะเป็นปีหรือไม่ก็หลายหลายเดือนมากนะครับ ถ้าถ้าไม่เป็นปีเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยก็ทำอยู่บ้าง แต่ก่อนก็สอนภาษาอังกฤษ ก็ทำคลิปสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็เอ่อ มีปรัชญาจิตวิทยา วรรณกรรม ประวัติศาสตร์อะไรเรื่องไหนที่น่าสนใจเนี่ยนะครับ ก็จะ ก็จะพูดอยู่บ้าง แต่ทีนี้วันนี้นั่งอ่านหนังสืออยู่นะครับ นั่งอ่านหนังสือปรัชญา เอ่อ เราก็รู้สึกว่า อืม เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราอยากจะพูดออกมา เราอยากจะ ผลิต output ออกมา บางครั้งเนี่ยเราอ่านหนังสือ มันเหมือนกันได้ input แต่ทีนี้อ่านหนังสือมากๆมากๆมากๆเนี่ย โดยที่ไม่ได้ระบายออกมาเนี่ย มันก็จะหนักอึ้งนะครับ เอ่อ พวกเราเคยดูหนังเรื่อง Eternals ใช่ไหมครับ Eternals หนังของเอ่อ Marvel เนี่ย มันจะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งที่เอ่อ Angelina Angelina Jolie แสดง เอ่อชื่อว่า Thena นะครับเอ่อก็คือมาจากชื่อ Athena นั่นแหละ เป็น Goddess of War of อะไรต่างๆมากมาย of wisdom นะครับ เทพีแห่งสติปัญญา มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่หนังเนี่ยเขาพูด แต่ว่าเขาไม่ได้อธิบายรายละเอียดอะไรนะครับ Thena เนี่ยป่วยไม่สบายเป็นโรค Mad Fury อ่า Mad Fury เนี่ยผมค่อนข้างเข้าใจดีเลยว่ามันมันอารมณ์ประมาณไหน ถึงแม้จะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่เราสั่งสมอะไรบางอย่างหลายๆอย่าง หนักอึ้ง มันอาจจะเกิดกับคนที่อ่านหนังสือเยอะนะครับ คิดเยอะ คิดเยอะในที่นี้ไม่ได้หมายความคิดมากนะครับ หมายความว่าคิดอะไรเยอะๆเนี่ย แล้วเราไม่มีที่ปลดปล่อย นะครับ อย่างผมเนี่ยอ่านหนังสือเยอะ อย่างเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็คงรู้กันดีว่า เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อ่านแค่หนังสือภาษาอังกฤษ คือภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นวิชาฟังพูดอ่านเขียน ถ้าเราสอนให้เด็กฟังพูดอ่านเขียนได้มันก็จบแล้ว นะครับ That is the goal that is the end of my career นะ ถ้าเด็กฟังพูดอ่านเขียนได้ โอเค อ่านวรรณกรรมซาบซึ้ง appreciate ได้ หรือเอาไปเขียนได้มันก็จบแล้ว แต่ทีนี้ชีวิตเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ผมก็อ่านหนังสือปรัชญาจิตวิทยารัฐศาสตร์ เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบ้าง วรรณกรรมก็อ่านอยู่บ้างนะครับ แต่ทีนี้มันก็ มันก็ทำให้รู้สึกว่า เออ เราอยากจะผลิต output บ้าง ซึ่งไอ้เรื่องเนี้ย ก็ บางคนก็เป็นนะครับ มีมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาเป็นเขาอ่านหนังสือเยอะ อ่านหนังสือคือเขาอยากจะเก่งก็เหมือนผมนี่แหละ บางคนถามว่า เออทำไมมาร์กอ่านหนังสือเยอะจัง เป็นคำถามที่ดีมาก เป็นคำถามที่มัน straight forward ที่มันตรงมาก ไม่ค่อยมีใครถามผมนะครับ เรื่องนี้แต่มันมีอยู่คนหนึ่งถามทำไมอ่านหนังสือเยอะจังคำตอบง่ายๆเลยครับ อยากจะตอบง่ายเลยก็คือว่าอยากเก่ง คือเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้จบมหาวิทยาลัยมาแบบอันดับหนึ่งของไทยอย่างเงี้ย การไม่ได้จบมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของไทยเนี่ย หรืออันดับหนึ่งของโลก หรืออันดับ top five ของโลกเนี่ย มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าเราคิดให้เป็นนะ มันจะมีข้อเตือนใจเราว่า โอเค เราไม่ได้เป็นคนที่มาจากมหาวิทยาลัยที่อันดับหนึ่งของโลก อันดับหนึ่งของเมืองไทย นั่นเป็นสิ่งเตือนใจเราว่า เราควรจะหาความรู้อยู่สม่ำเสมอนะครับ เราจะต้องหาความรู้เราต้องเก่ง เราจะต้องเอ่อมีความสามารถ แต่อีกแง่หนึ่งเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ่อเราหนักอึ้งไปด้วยความรู้ ตัวละครซีน่าเนี่ยก็เลยนางก็เลยเป็นโรคประสาทไปนะครับ เนื่องจากว่านางอยู่มานานแล้วความรู้นางหนักอึ้งจนเกินไป จนไม่ได้ระบายออก แล้วก็นางอาจจะมีอายุยืนมากเกินไป เพราะนางเป็น Eternal เนาะไม่มีวันตายนะครับ แล้วนางก็อยู่ก่อนเพื่อนถามว่าทำไมตัวอื่นไม่เป็น เพราะตัวอื่นมันไม่ได้เป็น Goddess of Wisdom ไงล่ะ มันไม่ได้เป็นเทพีแห่งสติปัญญานะครับเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยถ้าบางคนเป็นนะครับ แล้วได้ระบายออกด้วยการเขียนหนังสือ ด้วยการทำพอดแคสต์ ด้วยการทำ YouTube ด้วยการทำเพจ ด้วยการทำอะไรเงี้ย หรือด้วยการคุยให้ใครสักคนฟัง มันจะดีขึ้นนะครับ ก็เลยอยากจะทำ นี่มันมีอยู่หลายเรื่องนะครับ เรื่องแรกเลย เราเคยอ่านหนังสือเซเปียนกันใช่ไหมครับ ของ Yuval Noah Harari ช่วงเนี้ย Yuval Noah Harari โดนโจมตีว่าใช้อคติของตัวเองมากเกินไปในงานประวัติศาสตร์ เขียนเรื่องนี้มันก็ไม่น่าจะเป็นจริงเท่าไหร่นะ ซึ่งพวกหัวก้าวหน้าเนี่ยก็ก็เอามาโพสต์ ผมเห็นรุ่นน้องสองสามคนเอามาโพสต์เอามาโพสต์ หรือลูกศิษย์คนหนึ่งเอามาโพสต์ก็ถามว่าอ่าอันนี้ก็ไม่ได้ออกมาแก้ตัวให้ฮารารีนะครับ หรืออาจจะออกแนวแก้ตัวออกมา defense ให้เขาก็ได้ คือเรื่องราวของฮารารีที่พูดมา อันดับหนึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าฮารารีดังมากยูวัลโนอาฮารารีดังมาก สองฮารีเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที นะครับ เป็นสมาชิกกลุ่ม แอล จี บี ที เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีคนไม่ชอบอยู่มากพอสมควรจากความดังเขามากเกินไป แล้วก็จากการที่เขาเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที นะครับ แต่เราก็ไม่รู้แหละว่าคนเนี่ยมาสกัดกั้นหรือว่ามา attack เขาด้วยอะไรนะครับ แต่ให้แง่คิดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเราเราอ่านของฮารารีเนี่ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเออก็ดีนี่นะ มันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ มันก็ดีนี่ แล้ววันหนึ่งนักปรัชญากลุ่มหนึ่งก็บอกว่าฮารารีพูดไม่จริง แล้วเราจะคิดยังไงล่ะครับ เราจะไปถามฮารารีฮารารีก็ defend ตัวเอง เราจะไปถามนักปรัชญากลุ่มหนึ่งกลุ่มหัวก้าวหน้า เขาก็จะ defend ตัวเขาเองว่าเนี่ยมันไม่ใช่นะ แบบนี้ข้อมูลผิดนะแบบนี้นะครับจำคติที่มายาแองเจโลกวีชาวอเมริกันพูดไว้ดีกว่านะครับ เขาบอกว่าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือว่าเวลาเราสอนหนังสือใครเนี่ยหรือเวลาเราพูดกับใครเนี่ย เขาจำไม่ได้หรอกว่าเราพูดว่าอะไรบ้าง แต่เขาจำได้ว่าเราทำให้เขารู้สึกยังไงนะครับ They don't remember what you teach them, but they remember how you make how you make them feel. They don't remember what they teach you. They don't even remember a word from your mouth, but they remember how you make them feel. เขาจำได้ว่าว่าเราทำให้เขารู้สึกไง เรานึกถึงครูในอดีตของเรานะครับ เราจำได้ไหมครับว่าอาจารย์เขาสอนอะไรบ้าง ถ้าเราเก่งเราจะจำได้บ้าง แต่เราจำได้อย่างดีว่าเรารู้สึกยังไงเวลาเราเรียนกับครูคนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีของฮาร์รี่เนี่ย มันก็เป็นการกระตุ้นทำให้คนเนี่ยอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ศึกษาสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษยชาติ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่มาของมนุษย์ และวิวัฒนาการของมนุษย์ และการเมืองมากขึ้นเห็นไหมครับ จริงๆฮาร์รี่จะพูดอะไรเนี่ยน้อยคนมากที่จำได้ และอย่างฮาร์รี่พูดน่าสนใจพูดถูกหลายประการนะครับ เช่น ผมจำได้ดีเลยประการที่หนึ่งก็คือว่า do not underestimate human stupidity อย่าดูแคลนความโง่ของมนุษย์นะครับ Do not underestimate human stupidity อย่าดูถูกความโง่ของมนุษย์ เพราะมนุษย์นั้นสามารถสร้างสงครามก่อสงครามทำอะไรบ้าๆบอๆได้ตลอดเวลา อันนี้จริงไหมจริงนะครับ ดูจากสงครามโลกครั้งที่สองจริง แล้วก็การเมืองในโลกยุคปัจจุบันนะครับ จริง อีกอย่างหนึ่งที่ฮารารีพูดได้คมคายลึกซึ้งมากก็คือว่าทักษะของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยหรือศตวรรษถัดไปเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่าตลาดแรงงานจะเป็นยังไงนะครับเขาจะพูดเสมอว่า nobody knows what job market looks like in the next twenty years or thirty years แต่เขาบอกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดทักษะที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เลยนะครับ ก็คือว่า uh, you have to uh, reinvent yourself again and again. You have to reinvent yourself again and again ซึ่งตรงนี้ชัดที่สุดชัดมากๆ สอง ปีที่ผ่านมานะครับ เราเนี่ยเรามีทักษะอะไรอย่างหนึ่งหรือ สอง อย่าง แล้วเราเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วเราเอามาสร้างรายได้ ทีนี้โควิดมาเป็นไงครับ เราก็ล้มเลย เราทำยังไงล่ะ เราจะยอมตายไปกับโควิดไหม หรือเราจะยอมตายจากสังคมตายจากธุรกิจ ตายจากงาน ตายจากอะไรไหม เราจะตายทางสังคมไหม หรือว่าเราจะ reinvent ourselves again and again สร้างตัวสร้างตนขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างความถนัดขึ้นมาใหม่ สร้างอาชีพขึ้นมาใหม่ สร้างงานขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ฮารารีพูดถูกมากๆ จริงๆแล้วผมขอเอาคำพูดของ professor ท่านหนึ่งนะครับ เป็น professor ที่ได้ Nobel Prize ทางด้านเศรษฐศาสตร์ professor Esther Duflo เป็นคนฝรั่งเศสนะครับ เขาพูดว่าจริงๆแล้วงานวิจัยต่างๆเนี่ย ทางเศรษฐศาสตร์หรือทางวิทยาศาสตร์ก็ตามเนี่ย มันไม่มีแบบงานวิจัยหรือหนังสืออะไรที่ดีที่สุดเหมือนเป็นถ้าเปรียบเป็นยาก็เหมือนเป็นแบบ magic pill ไม่มีเขาบอกว่างานวิจัยหรือความรู้เนี่ยมันเกิดมาจาก สาขาต่างๆ เอามาต่อกันทีละนิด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 จนกลายเป็นความรู้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องแคร์ว่า ฮาร์รี่จะพูดผิดพูดถูกในบางเรื่องในข้อมูลในตัวเลขบางประเด็น แต่เรามององค์รวมว่าฮาร์รี่กำลังจะบอกอะไรเรานะครับฮาร์รี่ พูดอะไรถึงมนุษย์ในอดีตปัจจุบันและอนาคตน่าจะเป็นยังไง อันนี้จบเรื่องฮาร์รี่นะครับนี่ มีรุ่นน้องบางคนถามคำถามเชิงปรัชญา ซึ่งบางคนเขาก็ไม่รู้จะถามใคร นี่ คำถามเชิงปรัชญาคำถามเชิงชีวิตเนี่ยนะครับ มีคนถามอยู่หลายคนนะครับ ก่อนที่ผมจะบอกว่าเขาถามอะไรเนี่ย ผมก็อาจจะลองวิเคราะห์นิดนึงว่าทำไม จึงมีคนมาถามคำถามเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับปรัชญา กับผมเนี่ยอยู่บ่อยๆ อันดับหนึ่งอาจจะคือเขาอาจจะคิดว่าเรามีความรู้ตรงนั้นเพราะเราอ่านศึกษาเรื่องพวกนี้แล้วก็พูดโพสต์เรื่องพวกนี้อยู่บ้างนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนมากก็คือว่ามนุษย์ หิวกระหายความรู้และหิวกระหายเ, เส้นทางดำเนินชีวิตนะครับ มนุษย์ยุคนี้ มนุษย์ยุคใหม่เนี่ยโอเคมันก็มีคนนับถือศาสนาอยู่อยู่มากพอสมควร แต่มันก็มีคนส่วนหนึ่งที่ไม่นับถือศาสนาแล้ว ขณะที่เราไม่นับถือศาสนาแล้วเนี่ย เราละทิ้งพระเจ้า เราไม่ ไม่สนใจพระพุทธเจ้า เราไม่สนใจศาสดาพยากรณ์แล้วเราจะไปหาใครนะครับ เพราะมนุษย์เนี่ย fragile มนุษย์เปราะบางเหลือเกิน เราจะไปหา แนวทางการใช้ชีวิตจากใคร กูรูด้าน self-help ก็โดนตีเหลือเกิน โดน โจมตีมากเหลือเกิน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีคนบางคนบอกว่าหนังสือ self-help เป็นหนังสือที่ไม่ค่อยดีไปอ่าน จริงๆผมขอค้านนะครับ หนังสือ self-help นั่นแหละมันทำให้ผมมาถึงจุดนี้ และหนังสือ self-help เนี่ยหนังสือ self-help ก็คือหนังสือแนวพัฒนาตนเอง เขาจะเรียกอย่างไพเราะว่า self enrichment หรือ self development เนี่ยนะครับ มันทำให้คุณมาถึงจุดนี้ไม่ใช่หรอ ใช่ไหมครับ มันเป็นแรงผลักแรงกระตุ้นไม่ใช่เหรอ คุณต้องอ่านมากี่ครั้ง ถึงแม้คนเขียนมันจะเอ่อ แค่จำเขามาพูดพูดเนี่ย แต่มันก็ทำให้เรามาถึงจุดนี้ไม่ใช่เหรอ นะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือ self help นั้นมีประโยชน์ ถ้าเรารู้จัก detox เราไม่อ่านอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับ แล้วก็เราก็ลองดูว่าคนที่เขียนหนังสือแนวนี้เขามีคุณวุฒิทางด้านนั้นหรือเปล่าที่เขาพูด หรือว่าเขาทำงานอะไรมาเขาผ่านประสบการณ์อะไรมา ไม่ใช่เขาจำแค่คำคมเอามาพูดพูด นะครับอ่า ตอนนี้ฝ่ายปรัชญามีมาตีเรื่องคำคมด้วยนะเขาบอกคำคมเนี่ยมันกลวงแค่จำจำกันมา แต่ผมว่าไม่จำเป็นนะครับคำคมใครพูดเนี่ยมันก็ยังคมอยู่เสมอ ส่วนฝ่ายปรัชญาจะมองว่ามันกลวงอาจจะหมั่นไส้คนพูดคำคมอะไรเพราะไม่มีใครฟังนักปรัชญาแล้วเพราะนักปรัชญาพูดน่าเบื่อไม่มีใครฟัง ก็เลยมาตีพวกคำคมเนี่ยหลวงพี่หลวงอะไรต่างๆนานาที่เอาคำคมมาพูดแบบกลวงๆเนี่ยซึ่ง นักปรัชญาอาจจะหมั่นไส้นะครับซึ่งผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเราก็ต้องดูว่าที่เขาจำมาพูดเนี่ย เขาเอามาจากไหนเอามาจากใครแล้วมันมัน มันพูดว่าอะไรมันน่าสนใจหรือเปล่านะครับและอีกฝ่ายนึงที่แย้งเนี่ยเขาแย้งว่ายังไง นะครับอ่ะ มนุษย์ ต้องการผู้ชี้นำต้องการผู้ชี้แนวทาง วันหนึ่งมีน้องคนหนึ่งถามว่า ทำไมคนที่มีความรู้เนี่ย จึงมีความทุกข์จึงมักจะเป็นทุกข์นะครับผมก็ตอบตอบต่อไปอย่างสั้นๆอย่างง่ายๆในพระคัมภีร์นะครับพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย พระเจ้าห้ามอาดัมกับอีฟ กิน ผลไม้ แห่งความรู้ดีชั่วก็คือผลไม้แห่งความรู้นั่นแหละ tree of knowledge เพราะเวลาเรากินผลไม้พวกนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกตัว และเราก็จะทำให้เราเนี่ย เป็นทุกข์พอเรามีสติคือเรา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  conscious แล้วเนี่ยเราก็จะมีสติ เราก็จะไม่อยู่แบบ สิ่งมีชีวิตทั่วๆไปอันนี้เป็นการเปรียบเปรยนะครับ สัตว์ต่างๆเนี่ย มันคงไม่ถามหรอกว่าคนเราเกิดมาทำไมอะสัตว์เกิดมาทำไมเสือมันคงไม่ถามหรอกว่าทำไมข้าถึงเป็นเสือ อะไรทำให้ข้าเป็นเสือแล้วข้าเกิดมาทำไมนะครับ ม้าช้างแมวมันคงไม่ถามหรอก นะครับ มันอยู่ในห่วงโซ่อาหารมันก็ใช้ชีวิตไปตามสัญชาตญาณการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์และธรรมชาติอยู่บ้างแต่มนุษย์นี่แหละเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่ถามคำถามว่าเกิดมาทำไม อะไรคือความหมายของชีวิตนะครับความหมายของชีวิตเนี่ยเรื่องที่น่าสนใจก็คือปรัชญา existentialism อัตถิภาวนิยมลองไปอ่านของฌองโพซาร์ตนะครับแล้วก็ของพวกซิโมนโตบูควาแล้วก็อัลเบร์กามูอันนั้นน่าสนใจลองลองไปหาอ่านดูทีนี้เนี่ย มนุษย์ กินผลไม้แห่งความดีชั่วมนุษย์เลย รู้ตัว awake wide awake พระเจ้ามองเห็นว่าโอเคมนุษย์เนี่ยน่าจะเลี้ยงไม่เชื่องแล้วมนุษย์จะมีคำถามนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่เห็นไหมครับเรามีคำถามจาก ยุคโบราณเลยพระเจ้าคืออะไรพระเจ้ามีจริงหรือเปล่า ชีวิตเราเนี่ยมีความหมายหรือเปล่า แล้วเราอยู่ไปทำไม โลกนี้โลกหน้ามีจริงไหมมนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือเปล่าโลกอื่นจักรวาลอื่นมีจริงไหมคำถามมากมายเห็นไหมครับแล้วเราก็แสวงหาความรู้แสวงหาความรู้แสวงหาความรู้ความรู้หนักอึ้ง จนเราเป็นจนเราเป็นทุกข์เห็นไหมครับสัตว์มันมีความทุกข์ไหมสัตว์มันมีแค่ ทุกข์แค่แค่ชั่วขณะ แต่มันไม่ได้มีความทุกข์ที่กินเวลายืดยาวมันไม่เป็นโรคประสาทมันไม่เป็นโรคซึมเศร้าแบบเรานะครับอ่าเฮ้ย แต่ว่าก็คงจะไม่อ้างข้อความจากพระคัมภีร์อย่างเดียวเนาะเพราะเดี๋ยวนี้หลายคนไม่นับถือศาสนาแล้วไอ้ผมจะมาอ้างเรื่องนั้นเนี่ยมันก็กระไรอยู่แต่ว่าอันนี้เปรียบเปรยให้ฟังนะครับคนที่มีความรู้ถามว่าทำไมถึงมีความทุกข์ ก็อาจจะมีจากหลายๆอย่างนะครับคนมีความรู้มากเขาก็ตั้งใจมากเพราะนั้นการที่เขาได้ความรู้เนี่ย ก็มาจากการตั้งใจของเขาเขาก็มีการคาดหวังในชีวิตมาก เพราะเขามีความรู้มากนี่ใช่ไหมครับคล้ายๆกับคนที่มีเงินมากเรายิ่งคาดหวังชีวิตเรา ให้มันไปในที่ที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น รวยมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น แต่อันที่จริงแล้วคนที่รู้น้อยเนี่ยกลับทุกข์น้อย คนที่มีเงินน้อยก็มีความสุขอยู่บ้าง แต่น้อยและไม่ความทุกข์ไม่ใหญ่หลวงเท่ากับคนรวย รวยมากๆนะครับ จริงๆคนรวยก็มีความทุกข์ ศิลปินดาราดังๆก็มีความทุกข์ ยิ่งยิ่งดังมาก ยิ่งทุกข์มาก เพราะว่ากลัวจะมีคนมาแทนที่นะครับ อ่ะ อันนั้นก็คืออีกเรื่องหนึ่ง นี่ก็หลายคนนะครับ ผมเชื่อเหลือเกิน โดยเฉพาะเด็กผู้ชาย หรือโดยเฉพาะผู้ชายวัยแสวงหาวัยหนุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะมีคำถามเรื่องชีวิตเรื่องอะไรพวกนี้ตลอดเวลา บางคนก็ ถามผิดคนบ้าง บางคนก็อาศัยการอ่านบ้าง เพราะไม่รู้จะถามใครนะครับ มีน้องอีกคนหนึ่งวันนี้ถามว่า มีบทความหรือมีหนังสืออะไรเกี่ยวกับพุทธศาสนานิกายต่างๆบ้างไหม ผมไม่เข้าใจว่าเขาถามว่านิกายอะไร เพราะนิกายมีเยอะมากมายนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะหมายถึงนิกายเซน เพราะนิกายเซนเนี่ยเป็นที่ น่าสนใจแล้วมันค่อนข้างเกลี้ยง ไม่เหมือนเถรวาทและมหายาน ไม่เหมือนวัชรยาน ซึ่งมันไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่ มันมีวัดปฏิบัติเยอะนะครับ พุทธศาสนานิกายเซน น่าสนใจ เป็นพุทธศาสนานิกายแรกๆที่โลกตะวันตกให้ความสนใจนะครับ ก็ถ้าอยากศึกษานิกายเซนก็ไม่รู้จะไปศึกษาที่ไหน ติณทันก็ตายไปแล้ว แล้วก็ Zen master ในเมืองไทยก็ไม่ค่อยมี ก็ส่วนมากก็ เป็นเปลือกนอกอ่ะ ผมว่า ไปชงชาไปจัดดอกไม้ไปยิงธนูขี่ม้าอะไรเนี่ย ผมว่ามันคือกิจกรรมที่ทำกันเล่นๆมากกว่า แล้วเอาเซนไปเป็นยี่ห้อนะครับ การศึกษาเซนจริงๆนั้นเนี่ย แทบไม่มีคนสอนเลย นะครับ แต่ก่อนก็ให้ปริศนาธรรมเนาะ ให้ปริศนาธรรม ให้โกอานไปตี ไม่ต้องอ่านอะไรเยอะ เซนไม่มีคัมภีร์ ถ้าตีได้ ถ้า ถ้า เข้าใจก็ ก็จะบรรลุเซนโดยอัตโนมัติ แต่ก็อีกนั่นแหละ เซนก็บอกว่ามันไม่มีอะไรให้บรรลุ อืม เซนก็จะเป็นอะไรที่ว่างไปซะหมด แนะนำนะครับ หนังสือ เอ่อ เซนเบื้องต้นที่น่าอ่านนะครับ ก็คือ เอ่อ คำสอนฮวงโป คำสอนฮวงโปเนี่ย มีแปลฉบับภาษาไทยท่านพุทธทาส แล้วก็สหธรรมิกช่วยกันแปล แต่มันเป็นหนังสือที่ค่อนข้างเข้าใจยาก แต่ลองอ่านก่อนแล้วกัน ลองอ่านก่อนนะครับว่าเข้าใจขนาดไหน เราอ่านภาษาไทย ภาษาไทยมันค่อนคำมันค่อนข้าง อ้วนวัวฟุ่มเฟือย ถ้าสามารถอ่านได้เราอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยังไม่ต้องไปหาอาจารย์เซนที่ไหน เพราะส่วนมาก เอ่อ ไม่ค่อยมีใครสอนเซนได้ จริงๆเซนเนี่ยมันสอนกันได้ยากมากนะครับ เพราะมันไม่รู้จะสอนอะไร แล้วมันค่อนข้าง เอ่อ ไม่มีรูปร่าง ไม่มีรูปแบบ แต่ว่า เอ่อ เราลองดูครับ เซน เซนไม่สามารถบรรลุได้ แต่เซนนั้นน่ะเอาไว้ ดีท็อกซ์ จิตใจแล้วกัน จาก เอ่อ ความวุ่นวาย จาก madness ความบ้าคลั่งของโลกใบนี้นะครับ ก็คุยเรื่องอะไรล่ะ มีเรื่องต่างๆนานามากมายเห็นไหม ถ้าไม่พูดออกมาบ้างเนี่ย มันก็จะ มันก็จะอยู่กับผมอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะ มันก็จะอยากพูดอ่ะ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ย พิมพ์อย่างเดียวใน Facebook เนี่ย มันก็ยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ มัน มัน ถ้าจะพิมพ์เรื่องที่พูดวันเนี้ย ทุกคำเนี่ย โห มันน่าจะยาว เป็นเรื่องสั้น เป็น short story ได้เลยนะครับ มีเรื่องอะไรอีกล่ะ ที่อยากจะคุย อยากจะพูด อยากจะ อ่า ถามสนใจนะครับ แต่เรื่องที่คิดว่าเป็นกันแน่ๆ โดยเฉพาะผู้ชายก็คือการหาคำตอบชีวิต เขาไม่มีใครมาสอน โรงเรียนก็ไม่มี ไม่มีใครสอน มหาวิทยาลัยก็ไม่มีใครสอน และอาจจะเจอกัลยาณมิตรบ้างที่เรานับถือเขา เราจะคุยกับเขา หรือว่า ใครก็ตามที่เรานับถือ เราก็เข้าไปแสวงหาความรู้ อย่างนอบน้อม อย่างมีมารยาทกับเขานะครับ ความรู้เนี่ยนะครับ มันได้ไม่ยาก แต่มันก็ได้ยากเหมือนกัน เพราะบางครั้งเนี่ย คนที่มีความรู้เนี่ย เขาก็ไม่อยากจะบอกหรอก ทำไมเขาต้องบอกเรา นะครับ ขงเบ้งเนี่ย เอ่อ เป็นคนที่หยิ่งทะนงในความรู้ แต่มันเป็นลักษณะของ ของคนมีความรู้นะครับ เป็น เป็นลักษณะของ นักปรัชญา แล้วก็ศาสดา ถ้าเขาชอบใคร หรือถ้าเขาเห็นใครที่ให้เกียรติเขาเนี่ย เขาช่วยเหลือเต็มที่เลย ใครอ่านพวกสามก๊กอะไรพวกเนี้ย ขงเบ้งอยู่บนเขา ใช่ไหมครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร อืม แต่ว่า ต้องมีคนไปเชิญ แล้วเขาเนี่ย มาช่วยโดยที่ไม่คิด ค่าแรงไม่คิดอะไรเลย จากความศรัทธาจากความนอบน้อมเขานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราอยากได้ความรู้จากใคร เราก็ลองเข้าหาเขาจากอาจารย์ท่านไหน จากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านไหน หรือไม่ต้องผู้ใหญ่ก็ได้ จากใครก็ได้ที่เราคิดว่าเขามีความรู้นะครับ วันนี้ก็พูดมานานมากเลย ยี่สิบ นาทีเห็นไหม จริงๆพูด จริงๆพูดคนเดียวได้นะครับ เป็นชั่วโมง อ่า แต่ว่าพูดแบบมีสาระนะครับ แล้วก็เป็น unscripted ก็คือไม่ ไม่ได้เขียนสคริปต์ก่อน แต่ว่ามันอยู่ในนี้แหละว่า คิดไว้แล้วว่าจะพูดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะที่อยากจะรู้ เรื่องมันเยอะแยะมากมายเนาะ เพราะฉะนั้นก็ พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ ก็เอ่อ เที่ยววันให้เต็มที่ ไม่ต้องนอนรอวันจันทร์อยู่ที่บ้าน ไม่ต้องกลัววันจันทร์นะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์เราเนี่ย ไม่ได้อยากถึงวันหยุดเร็วๆหรอก มนุษย์เราชอบ ไอเดีย ชอบคอนเซ็ปต์ของวันหยุด ว่าฉันจะได้ทำนั่น ฉันจะได้ทำนี่ เราอยากให้มันมาถึงเร็วๆ แต่จริงๆแล้วมัน พาราด็อกซ์ นะครับ เรา เราไม่อยากให้มันมาถึง เพราะถ้ามันมาถึง อย่างสัปดาห์หน้าเนี่ย วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันศุกร์วันแม่ใช่ไหมครับ หยุดกันสามวัน เอาจริงๆเนี่ย เราไม่ได้อยากให้มันมาถึง เพราะเมื่อมันมาถึง มันก็จะหมดไปทันที แต่เรามีความรู้สึก ไอเดียกับการที่เราอยากจะไป เหมือน เหมือนเราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งเราอยากจะทำ เราก็มีความหวัง hope ความหวังนะครับ มันอยู่ในกล่องของ แพนดอร่า นางแพนดอร่าเนี่ย เดินทางมาจากสวงสวรรค์ นางเหลืออยู่สิ่งเดียวให้มนุษย์ คือความหวัง ความหวังยังทำให้มนุษย์มีชีวิตต่อไป เพราะมนุษย์ไม่มีอะไรเลยนอกจากความหวัง เห็นไหมครับ ก็เรามีความหวังที่จะได้ถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่เคยหยิบฉวยความสุขได้เลยสักวันนะครับ เพราะฉะนั้นวันเป็นมายา เป็นมายาคติอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตมีความสุขนะครับ แต่ใดที่เรายังมีลมหายใจ พูด พูดแล้วฟังคลีเช่เนาะ เอาจริงนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคืออะไร ไม่ต้องหาเลยอยู่ที่ลมหายใจ ลมหายใจของเราเนี่ย ถ้าเรายังหายใจอยู่ เรามีชีวิตอยู่ เรื่องอื่นๆ เป็นเรื่องสำคัญรองลงมา อัลแบร์ กามูเคยพูดไว้ในหนังสือ The Myth of Sisyphus นะครับ เขาขึ้นต้นประโยคว่า ปัญหาทางปรัชญาเนี่ย ที่สำคัญจริงๆเนี่ยมีเพียงเรื่องเดียว เรื่องอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องรอง คือเราควรฆ่าตัวตายหรือไม่ พูดอีกในนึงก็คือว่าเราควรมีชีวิตอยู่ไหม ชีวิตมันแย่ขนาดเนี้ย แล้วเขาก็พูดไปเรื่อยๆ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 นะครับว่าเราควรจะมีชีวิตอยู่ไหม หรือว่าซิซิฟัสเนี่ยโดนเทพสาปให้กลิ้งหินขึ้นภูเขา อันนี้เป็นเรื่องคลาสสิกมากเลยนะครับ กลิ้งขึ้นไปข้างบนภูเขา แล้วก็ปล่อยลงมา แล้วซิซิฟัสก็เดินลงเขามา กลิ้งหินขึ้นไปข้างบนอีก มันเหมือนการทำงานห้าวันของเรา นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ เวลาเรากลิ้งลงมาเนี่ยก็คือเราหมดงาน ขณะที่เราเดินลงมาเนี่ยมันเดินเร็วใช่ไหมครับ เสาร์ก็คือเสาร์อาทิตย์ เพราะมัน เพราะมันแนวราบลงมาแบบเนี้ย แนวเอียงลงมา มันก็ง่าย ขณะที่เราขึ้นไปมันนานเหลือเกิน กลิ้งหินขึ้นภูเขาจันทร์ถึงศุกร์ไง เห็นไหมครับ อ่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีชีวิตอยู่ เรื่องอื่นเป็นเรื่องรอง ชีวิตมีความทุกข์ แต่มันก็มีความสุขใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่มีความทุกข์เราจะรู้ไหมว่าความสุขคืออะไร เหมือนการที่เราไม่เจอคนแย่ๆซะก่อน คือชีวิตเราควรจะเจอคนแย่ๆบ้าง แต่ไม่ต้องเยอะเกินไป เดี๋ยวเราเป็นโรคประสาทตายซะก่อนนะครับ เราควรจะมี โอกาสเจอคนแย่ๆ เพื่อเตือนให้เรารู้ว่าคนดีๆเป็นอย่างไร เช่นเดียวกันเราก็ควรมีวันแย่ๆ เพื่อให้รู้ว่าวันที่ดีเป็นอย่างไร เราก็ควรมีจันทร์ถึงศุกร์น้องเพื่อให้รู้ว่าเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับ อยากจะนัดพบนัดเจอก็ได้ทานข้าวดื่มกาแฟกันนะครับ วันนี้ก็ ไปใช้วันอาทิตย์ให้คุ้มค่า อย่ามัวนอนรอวันจันทร์ ถ้าคุณนอนรอวันจันทร์ วันจันทร์มันจะมีหนึ่งวันครึ่ง มันจะกินเวลามาถึงวันอาทิตย์ครึ่งวันนะครับ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวจะมาพูดใหม่นะครับ หวังว่าวันนี้โคคงได้ไอเดียฟังเพลินๆเนาะ